โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนธันวาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกได้รับอำนาจโดยการเชื่อมสติปัญญาของลูกในโยคะอยู่กับพ่อผู้ทรงอำนาจ โดยการมีการจดจำที่ลูกดวงญาณสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ของลูกได้และกลับมาบริสุทธิ์และสาโทปทาน คำถามความพยายามอะไรที่ลูกๆทำขึ้นมาในยุคบรรจบพบกันที่รางวัลที่ลูกรับพร้อมด้วยสถานะของเทพ คำตอบในยุคบรรจบพบกันลูกเพียรพยายามที่จะอยู่อย่างสงบเยือกเย็นโดยการมาเป็นผู้ที่สงบเยือกเย็นและโดยการกลับมาบริสุทธิ์ที่ลูกนั้นจะมาเป็นเทพได้ ลูกไม่สามารถเป็นเทพได้จนกระทั่งลูกนั้นสงบเยือกเย็น ในยุคบรรจบพบกันแล้วลูกนั้นเป็นเทพธิดาแห่งความเยือกเย็น และประพรม น้ำเย็นนั้น หยดน้ำเย็นของความรู้นี้ให้กับทุกๆคนที่จะทำให้ทุกๆคนนั้นสงบเยือกเย็นได้ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่สงบเยือกเย็นด้วยตัวของลูกเองก่อนแล้วต่อมาก็ดับไฟของทุกๆคนอื่นๆแล้วทำให้ผู้คนนั้นได้รับความสงบเยือกเย็น สาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะเข้าไปสู่สุริยวงศ์ในตอนต้นๆให้สติปัญญาของลูกมีศรัทธาและรับคะแนนเต็มๆ จงเป็นบรามินที่หนักแน่นจงเก็บความรู้อันไม่มีขีดจำกัดนี้ไว้ในสำนึกรู้ของลูก จุดที่สองให้คงนั่งอยู่บนกองของความรู้นี้แล้วจงเป็นผู้ที่สงบเยือกเย็นนั่นก็คือกลับมาบริสุทธิ์ให้ดับไฟของตัณหาราคะด้วยความรู้และโยคะ สติปัญญาของลูกนั้นจะต้องคงอยู่อย่างติดต่ออยู่ในโยคะอยู่กับพ่อผู้เดียวตลอดเวลา พรขอให้ลูกนั้น ได้รับเหรียญตราในรูปแบบของสภาพที่สูงส่งในชีวิตบรามินของลูกและขณะเดียวกันได้มาเป็นจักรพรรดิของแผ่นดินที่ไร้ความกังวล ลูกแต่ละคนนั้นได้เป็นบรามินเพื่อที่จะ สร้าง state ส่วนตัวของลูกให้ดีที่สุด ในชีวิตบรามินสภาพหรือ state ที่สูงส่งที่สุดของลูกก็คือ สมบัติส่วนตัวของลูกมันเป็นเหรียญตราของชีวิตบรามิน ผู้ที่ได้รับเหรียญตรานี้นั้นจะคงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่ไม่หวั่นไหว ไม่สั่นคลอน และในสภาพที่สม่ำเสมอ และจะมาเป็นผู้ที่ไร้ความกังวลได้ตลอดเวลาพวกเขาจะมาเป็นจักรพรรดิของแผ่นดินที่ไร้กังวลพวกเขาจะคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากความอยากทั้งหลายและมาเป็นตัวของความไม่รู้ในความรู้ของความอยาก คติพจน์พูดบาบาของฉัน ด้วยศรัทธาที่และความซาบซึ้งที่ไม่แตกขาดแล้วมายาต่อมาก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้ลูกได้อัจฉะโอมชานติ